ตอนที่ผมเรียนเลขที่โรงเรียน วิชาที่ผมรู้สึกว่าไร้ประโยชน์ที่สุดน่าจะเป็นเรื่อง matrix แต่รู้ไหมครับว่าในฟิสิกส์เราได้ใช้มันตลอดเลย ที่ที่เราเจอมันบ่อยที่สุด น่าจะเป็นใน quantum physics ด้วยทฤษฎี matrix mechanics ของ heisenberg ตอนที่เราเริ่มเรียน quantum physics เราจะเรียนเรื่องสมการของ schrodinger ก่อน ซึ่งทฤษฎีนี้จะใช้สมการของคลื่นเป็นหลัก แต่ถ้าเราเรียน quantum physics ลึกขึ้นมานิดนึง เราก็จะเห็นว่ามันมีวิธีที่เราสามารถคำนวณได้ดีกว่า ซึ่งก็คือการใช้ matrix ในทฤษฎีนี้เรามีวัตถุ สอง อย่าง operator แล้วก็ wave function โดยที่ wave function ของเราจะบอกว่าในการทดลองมันจะเกิดอะไรขึ้น และ operator คือตัวที่บอกว่าถ้าเราทำอะไรสักอย่าง wave function มันจะเปลี่ยนยังไง ในทฤษฎีนี้เราจะเขียน wave function ให้เป็นเวกเตอร์ตัวหนึ่ง และวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเขียน operator ของเราก็คือการเขียนมันให้เป็น matrix ที่ทำอะไรสักอย่างกับเวกเตอร์ตัวนี้ ถ้าใครเรียนเรื่อง matrix ลึกไปอีกนิดนึงก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า eigenvalue หรือว่า eigenvector ซึ่งสมการของ quantum physics ถือว่าเป็น eigenvector equation แบบหนึ่ง โดยที่คำตอบทุกอันที่เราสามารถเห็นได้ในการทดลอง คือค่าที่เรียกว่า eigenvalue ของ operator ที่เราใช้ ก็เรียกได้เลยว่า matrix ถือว่าเป็นพื้นฐานของ quantum physics แต่ว่าเราไม่ต้องไปถึง quantum physics ก็ได้ถึงต้องใช้ matrix แค่อะไรง่ายๆ อย่างเช่น การที่แสงผ่านทะลุคริสตัลเราก็ต้องเอา matrix เข้ามาใช้ ทุกคนน่าจะเคยเห็นสมการการหักเหของแสง ซึ่งสมการนี้มันดีมากๆสำหรับวัตถุที่ไม่ได้ซับซ้อน อย่างเช่น พวกแก้วในเลนส์ที่เราใช้ที่มี property เหมือนกันในทุกทิศทาง แต่ว่าถ้าเราต้องการอธิบายวัตถุที่ซับซ้อนกว่านั้น อย่างเช่น วัตถุที่การหักเหของแสงในทิศทางขวางอาจจะไม่เท่ากับทิศทางขึ้น เราสามารถทำได้สองอย่าง เราสามารถเขียนสมการแยกสำหรับทางขวางกับทางขึ้น หรือว่าเราสามารถเอามันใส่เข้าไปใน matrix ก็ได้ matrix ในที่นี้เหมือนกันที่เราเอาสมการหลาย ๆ อันแพ็คเข้าไปในวัตถุอันเดียวกัน ซึ่งวัตถุอันนี้เราสามารถแก้ได้ง่าย ๆ ถ้าใครอยากเข้าไปเรียนฟิสิกส์ต่อ ผมก็แนะนำว่าให้ตั้งใจเรียนวิชานี้ไว้นะครับ